ครับมาพบกันแล้วนะครับในช่องพลายแสนขวัญเมือ
โอ้วันนี้ทำไมเราถึงพูดเบาครับ
ง
ฮะ มีอะไร
นู่นนู่นนู่น
เสียงเสียง ขนาดขนาดว่า เราสอนการบ้านกันเสียงดังมากใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยหมูแบนกำลังทำการบ้านอยู่นะครับทำยังไม่เสร็จดูครับ ทำด้วยจะร้องไห้ด้วยเพราะว่าอะไรครับ จะโดนคุณครู
แม่บังคับ
ตีแล้วจะโดนคุณครูตี
แม่บังคับให้อีกครับ
ฮะ
แม่
ทำไม <laughs> แบนอยากนอนด้วยใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ว่านอนเฉพาะคุณพ่อนะคะดูมีใครนอนด้วยครับ
พี่อ้อยกับเพื่อนว่า
นู่นพี่อ้อยกับธันวาก็นอน
โอ๊ยปวดหลัง
ปวดหลังทำให้เสร็จ
โอ๊ย
ดูครับหมูแบนก็อยากจะนอนด้วย นู่น วันนี้อิ่มทั้งช้าง ทั้งควานนะคะนอนหลับบุ้ยเลย เอามาดู โอ้ดูท้องดูท้องพี่อ้อยนะคะอิ่มมากดูธันวาด้วย อืม หลับกลางวันเลยนะคะ นี่เป็นเด็กๆก็สบายอย่างนี้แหละค่ะกินแล้วนอน พักผ่อนกายา
ส่วนหนูแวนทำกันบ้าน
กิน กินแล้วนั่งอะไร
นั่งนอนกันไม่ได้
ปวดหลัง
อืม
<laughs> อืมสบายเลย หมูเบรนนอนยังไม่ได้ครับเพราะว่า การบ้านไม่เสร็จนะคะเอ้าเอ้าเอ้าพี่อ้อยวันนี้อิ่มอิ่มมากนะคะทั้งธันวาทั้งน้องอ้อยดู อิ่มแล้วก็นอนเล่น หลับกลางวัน หมูลุกขึ้นมาอ่ะพี่อ้อยตื่นแล้ว นั่น โอ้
มันไม่ได้เสียงดัง
โอ้ปวดเยี่ยวดูสิ
ใช่ลูกหนูเยี่ยมนะ
ฮึ นอนเยี่ยวหยอดเลย
ใครมานะแม่
ไม่รู้มีใครมา อืม ที่คุณพ่อ กำลัง หลับสบาย ใครมาหนดงานไปดูสิ
ใส่ส่งพัสดุ
นอนอยู่
เฮ้ยดูไม่ได้
ว่าจะได้อ่า นี่คนมาพอดีครับพ่อเรากำลังนอน
ครอบครัวตัวอ๋อ
ว่าจะได้ไปทางไหน
ไปหานี่เลย
อืม ลองดูลองปลุกคุณพ่อแล้ว
ไปเล่นกับคุณตาเนาะ
<laughs> จันหยอง โอ้
พ่อ
ดูกะ
ครับ อืม
กำลังเพลินกำลังเพลิน
ไปทางไหน
มาดูวิธีล็อกนะ
อ่านี่คน ก็ดูวิธี
ครับ
นั่นแหละเอาตัวตัวตัวน็อตน่ะ
รัดปอกงานะครับ
แบบตัวนี้มันบ่ต้องค่อยดีนี่นี่ตัวนี้นี่
บอก
พี่อ้อยอย่า
ตัวใหญ่นี่
โอ้พี่อ้อยเล่นดินตื่นมาก็เล่นดินเลย
เล่น
นี่วะ นี่เดี๋ยวตัวใหญ่ปะ
อืม
เราซื้อไว้ขึ้นมากันบ่ นี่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 
ของของผมมันเล่นจะแก้ยังไง
หืม
ชอบไป
ใส่ได้บ่ล่ะ
กับไม้ไง
โอ้คันมันเล่นกับไม้มันก็บ่อยู่แล้ว
มันก็ไม่ไปอยู่ดอก
บอก
เราใส่ตัวนี้แล้วนี่
อืม
อืม
อืมกำลังทดสอบ
นี่มัน
แล้วมันจะดีกว่าหมู่นี้นะ
ครับครับมันนี่มัน อ่าเขาเรียกว่าการยึดเนาะความแข็งแรง
อืม อันนี้มันเปลี่ยนแค่ไอ้ น็อตมันก็ใส่ได้แล้วนะ
เอองาขาแม่มันจะถึงไหม
ไอ้ตัวนี้จะดีกว่าป่ะ
มันก็ดีกว่าแล้วมันหนากว่าเนาะมัน
คุณลุงซื้อมาจากไหน
มาแต่ยุบพ้น
บอก ร้านอะไร
งานทันสมัย ทางออกมาข้างนอกเห็นไหม
อ๋อ
บ่แม่นว่าอยู่ในเมืองในนี่คันออกมาทางไอ้
ครับครับ
โรงพยาบาล
อืมออกมาทางโรงพยาบาล
ครับครับร้านทันสมัยทางทิศตะวันออก
อืมมีทุกรุ่น
อืม
อืม เดี๋ยววะลุง นี่ทนอยู่
เพราะว่าว่ามันมันน็อตมันหวานเราก็เปลี่ยนเป็นน็อตมันหวานเนาะ
ครับ
แต่เจ้าใส่มันคือบ่
จังซี่นะ คือ
บ่เพราะว่ากำลัง ลองซื้อมาใส่
อืม
มื้อนี้มันข้าวเดียวมันหวานนะ
แต่ก่อนมันใส่หมู่นั่นแล้วมันหวานไว้นั่น
ครับ มัน เขาเรียกว่ารับแรงเนาะ
อืม
รับแรงไม่ค่อยดี
อืม อืม
แต่พวกนี้มันจะรับแรงดีกว่านี่การยึดการอะไรความแข็งแรงมันจะดีกว่า
อืม
แต่คันเล่นน้ำใหม่มันแก้บ่ได้ดอก
บ่
แม่น
เล่นน้ำใหม่แก้บ่ได้
นอกจากเราบ่มีไม้แม่นบ่ครับ
แม่น ของเราบ่มีใหม่เดะ
อืม
คันว่าเราใช้เราใช้ คันมาเล่นกับไม้เราต้องให้หัวน็อตอยู่ข้างในงาม
อ๋อแม่นๆโอ้ใส่จั่งซี้
เอาหัวน็อต อือมันอยู่ซั่น
ครับ อ๋อ
อย่าให้มันหัวน็อต อยู่ทางนู้นครับอยู่ทางนู้น
อ่าตอนนี้หลังจากที่พลายสนของเราก็โดนก่อกวน จนต้องตื่นนอนมานะคะ
ยังไม่รู้ครับว่ามีใครมา
อืมเมื่อกี้ก็อ่ะเขามาปรึกษานะคะ นอนหลับกำลังสบายมีควานช้าง อ่ามาขอคำแนะนำนะคะการ
การเลี้ยงช้างงาครับ
เลี้ยงช้างงาการใส่ปอกงานะคะใส่ยังไง ก็ให้คำอธิบายไปเรียบร้อยนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึก หมูแบนเราจะเปลี่ยนจากการก่อควรแล้ว มาทำอะไรครับในการบ้านเสร็จไหม การบ้านก็ไม่เสร็จนะครับดูพักผ่อนสมองครับบอกว่าพักเบรก เล่นโทรศัพท์ก่อน คุณพ่อก็ อ่า ตื่นมาก็เนี่ยค่ะทำงานต่อ
เอาช้างออกมาเดินข้างนอกนะครับ
อ่า สองเชือกนี้ก็พักผ่อนเหมือนกันนะคะเมื่อกี้พักผ่อนพร้อมกัน
กำลังตื่นเหมือนกันนะฮะ
สามเชือกพักผ่อนด้วยกัน
ชาเชือกไหนบ้าง
พลายสอน พลายสอนหนึ่งเชือก
ง่าย
แล้วก็น้ำอ้อย แล้วก็ธันวานะคะหลังจากที่พักผ่อนเสร็จแล้วก็ออกมาคลายเครียดด้านนอกนะคะ อืม ก็บรรยากาศยามเย็นค่ะพอเราเอาช้างออกจาก ที่พักตรงนี้นะคะคือเราพักพื้นที่ตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับ
พักพื้นที่ตรงนี้นะคะ
เรียกว่าการบริหารถูกต้องนะครับ
การบริหารใช่ไหม
นะครับ
อ่าที่เราก็จะได้พักอ่าอะไรเรียกว่าอะไร
ก็จะไม่แฉะไม่ชื้นนะครับเนาะ
พึ่ง พึ่งพึ่งพึ่งแดดพึ่งอากาศบ่
จะได้ฆ่าเชื้อเลยนะฮะ
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อไปในตัวอ่าเพราะว่าพื้นที่จะได้แห้งตรงที่เขาเยี่ยวเขาถ่ายใส่นะคะ
ส่วนที่สูงก็จะเอาไปอยู่มุมนู้นครับ
นู่นพี่สงก็ออกไปอยู่ด้านนอก
ส่วนพลาย
อ่ะ
พลายเตอร์อยู่ฝั่งนู้นครับ
มาพลาย ฮะ
บริหารมาเจ็ดปีแล้วครับ
เอ้ย เอ้ย ตกใจควันเต้ยอะไร
มาอยู่นี่เจ็ดปีครับบริหารได้เจ็ดปีแล้วครับ
อืม เป็นมุกอะไรนี่ไม่เข้าใจด้วยนะนี่
ก็บอกว่าบริหารกี่ปีแล้วครับบริหารเจ็ดปีแล้วครับ
อืม บริหารเจ็ดปี
ครับ
อืม นี่ค่ะตอนนี้พอเราเอาช้างออกนะคะตรงนี้เราก็ทำความสะอาดค่ะเพื่อที่จะได้พักพื้นที่ตรงนี้นะคะ
อืม
อืมช้างเราก็จะได้มาเปลี่ยน มาอยู่ด้านนอกนะคะด้านนอกเราก็จะไม่ใส่ปลอกขานะคะพอให้น้องได้เดิน ผ่อนคลายนะคะจากพื้นที่ที่เดิมนะคะนี่
อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับพวก
น้ำอ้อยนะคะ ธันวาไม่ได้อันนี้คลิป
โอ้ขอโทษครับขอโทษ
<laughs> อืม เด็กๆเราก็จะมาเนี่ยค่ะ ออกมาตรงดูดูธันวาครับไปขุดขุดอะไรแล้วครับตอนนี้เจ้าดู
ว้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขุดหลุมแล้วขุดหลุมแล้ว
ว้าแน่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 
อ่าเงียบครับเงียบ
ทำอะไรลูกเฮ้ย
ให้อยู่แบบดีๆไม่ชอบชอบขุดหลุมอีกแล้ว ก็เป็นกิจกรรม แต่ละวันควานช้างนะคะเสร็จจากงาน เช้าก็กลางวันก็พักผ่อน อ่ะตื่นขึ้นมา
มีลำบากสองอย่างนะครับพันช้างนะ
อ่า งานแรกที่ต้องทำหลังจากตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะก็ต้อง เนี่ยค่ะทำความสะอาดเหมือนเดิม
อีกไปขุดหลุมทำไมวะ
อ่า หลักช้างต้องสะอาดนะคะก่อนที่จะได้กินอาหารเย็นอีกครั้งต้องสะอาดนะคะเก็บมูล เก็บขยะเป็นที่เรียบร้อยให้ช้างอาบน้ำกินน้ำ แล้วพอเสร็จจากอ่า ทำความสะอาดเสร็จก็แต่ละคนก็จะพาช้างนะคะ แต่ละเชือกนะคะ อ่าเดินออกกำลังกายยามเย็นอ่าแล้วแต่นะคะอย่างซุ้มเรา บางวันก็ออกแซมสั้นขวัญเมืองบางวันก็ออกเป็น คู่บางวันก็เนี่ยค่ะบุญส่งน้ำอ้อยธันวาบ้าง แล้วก็คุณตาธงบ้างแม่น้อยบ้างก็สลับสับเปลี่ยนกันไป
บางวันก็ออกคู่นะจ๊ะบางวันก็ออกขี้
อ๋อบางวันออกคู่บางวันออกขี้อ่า
ครับ ไม่ได้นอนครับ
ออก ออกขี้บ่อยไหมคะ
ขี้นี่จะทั้งวันนะฮะ
ออกแต่เช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนั่นพลายสอนครับถ้าออกแบบนั้น
ออกคู่กับขี้
ตรงเวลามาก ยิ่งหมูแบนยิ่งออกเยอะใช่ไหม
ผมเป็นกินเยอะครับกินเยอะกว่าพ่ออีก
อ่ากินเยอะออกเยอะรู้ครับหนูได้ได้ทีเลยครับเมื่อไหร่จะมาช่วยงานครับ เรียกมาช่วยงานเลยเจ้า
เออเสียทำงานแล้วลูกนี้เร็ว
การบ้านก็ไม่เสร็จนะคะการบ้านก็ไม่เสร็จ
ไม่มาเดี๋ยวเอาช้างไปถวายวัดเลยนะ
เออ ไม่สนครับหลับสบาย เราก็จะช่วยกันไป
ครับผม ครับ
อ่ะตอนนี้ใครสอนก็ทำในร่มเนาะเย็นสบายนนควันเต้ยก็ไปเก็บ หามูลพี่ขวัญนะตากแดด
ก็นั้นไม่ได้เป็นผู้บริหารก็อย่างนั้นแหละครับ
อ่าไม่ได้เป็นผู้บริหาร
เป็นกรรมกรครับ
เลยต้องทำงานตากแดด
ก็เป็นทีมงานอ่า อะไรนะ
ทีมงานอะไร
สุนเที่ยง
อ๋อทีมงานอะไรนะเรียกอะไร ทีมงานอย่างเต้ยทำเที่ยง เที่ยงทำ
เออ
เออทำงานเที่ยงทำทีมงานเที่ยงทำ อืม
ทำไม่เที่ยงไม่ทำครับ แน่แน่นอน
ส่วนพี่ขวัญเราก็ช่วงเย็นนี่ก็แดดจะส่องเลยนะคะนี่ยามเย็น นี่กับพี่แซมพี่แซมก็ช่วงนี้ไม่มีแดดแล้วเพราะว่าต้นไม้ข้างๆเริ่มสูงแล้ว บุญส่งนะคะแดดก็ส่อง พ่อใหญ่ธงชัยอ่าก็โดนแดดกันบ้างนะคะ
ฆ่าเชื้อครับฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อบ้าง ก็เป็นธรรมดานะคะอ่ะ นี่ก็ให้ดูอีกมุมหนึ่งของควานช้างนะคะ
ขอความลำบากนะครับ
อ่ามีทั้งสบายมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มีทั้ง
มีทั้งทุกข์มีทั้งสุขมีทั้งดิบนะครับ
หนักทั้งเบาอืมก็ให้ชมกันค่ะ อ่ะคลิปนี้ก็นะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ อ่าสวัสดีครับ
ครับ